ขอขอบคุณเพจผู้แปลแฟนต้ามังงะแปลสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะไปรับฟังกันเลย Let's go พ่อหนุ่มเธอมาจากตระกูลหลินงั้นเหรอใช่แล้วครับภรรยาของผมและเฉิงซีได้เตรียมซุปน้ำสารนี้ไว้ให้คุณครับ เฮ้อตลกหน้าแกคิดว่าแกเป็นใครวะคิดว่าคุณปู่ของฉันจะรับของแบบนี้งั้นเหรอ เอาขยะของแกคืนไปแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ เดี๋ยว นั่นนั่นมัน สารน้ำเต้า เหรอ นานมาแล้วสารน้ำเต้านั้นเป็นของพิเศษเฉพาะสำหรับราชวงศ์เท่านั้นต่อมามันถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของวังในฐานะของตกทอดในตอนนั้นราคาประมูลของมันสูงมากๆราคาต่อกรัมสูงถึงห้าร้อยล้านเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะมีเงินก็ไม่สามารถซื้อมันได้ นี่มันมาจากที่ไหน เออเราไปถามเขาแบบนั้นได้ยังไงกัน เขาต้องเป็นคนระดับไหนกันนะถึงสามารถเอาชานี้ออกมาจากวังได้นี่เขาคงไม่เอาเรื่องเราใช่ไหม ไม่ใช่ว่าตระกูลเฉิงของคุณและผู้สืบทอดจากระดับของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดหรอกเหรอครับอ๋อใช่แล้วละ ลูกกวางกลับไปนั่งก่อนนะคุณปู่แต่ว่าตำแหน่งผู้สืบทอดมันเป็นของเรานี่มันจะหลุดลอยไปงั้นเหรอ ลูกสิงนี่หลานยังโกรธปู่อยู่หรือเปล่ามานั่งข้างๆปู่สิ ไม่จำเป็นหรอกครับ คุณปู่เป็นคนที่ทำให้ตระกูลเราเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ผมจะไปกล้านั่งข้างๆได้ยังไงล่ะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันหลังจากนี้หลานกับครอบครัวของหลานกลับมาที่นี่เถอะนะปู่จะไปขอโทษพ่อของหลานด้วยตัวเองอีกทีนะ ลูกชิงหลานเป็นหลานชายคนโตของตระกูลเฉิงต้องการให้หลานเป็นผู้สืบทอดนะอะไรนะ เห็นเห็นอยู่ว่าเมื่อกี้ผมกำลังจะประกาศให้เราเป็นผู้สืบทอดอยู่แล้วแค่เพราะชาถุงเดียวทำให้เขาเปลี่ยนไปได้เลยงั้นเหรออะไรกันวะเนี่ย ดีเลยครับคุณปู่ ถ้าเป็นแบบนี้ตระกูลเฉิงของเราจะต้องเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเรื่อยๆในอนาคตแน่นอน มันช่างคุ้มค่าจริงๆ สองชั่วโมงต่อมาหลังเลิกงานเลี้ยง โสมปาที่สันอุตส่าห์เอามาแลกกับหุ้นของตระกูลหลิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เสียเปล่าไปเลย ทั้งหมดนี่เป็นเพราะแกจางสวน ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้แกแน่นอนสุดท้ายตระกูลหลินจะต้องเป็นของฉัน จางซวน ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่ฉันเป็นคนขับรถ ฉันต้องถามคำถามนายตลอดเลย คราวนี้นายอธิบายมาเองเลยดีกว่านะ เมียจ๋า เธอจะพูดเรื่องสารนั่นเหรอ ที่จริงแล้วฉันไม่รู้มูลค่าของมันหรอก แต่แค่ว่าฉันเคยช่วยนักสะสมซามาก่อน เขาเลยส่งมาให้ฉันน่ะ นี่นายโกหกฉันใช่ไหมเนี่ย ไม่โกหกเมียแน่นอน ฉันสาบานได้เลย อุ๊ฟ <laughs> นายนี่โชคดีนะ ที่สารนั่นกลายเป็นของหายาก เอาไว้ฉันจะลองเอาเงินให้นายทีหลังนะ ไม่ต้องหรอกครับ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกเราจะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม เราคิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นได้นะ ยังไงก็เถอะจางซวนพรุ่งนี้ นายไปที่มหาลัยจิงโจวและช่วยญาติของฉันขนของย้ายหอหน่อยได้ไหม พวกนายจะได้รู้จักกันด้วยไง สบายมากครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง เช้าวันต่อมาที่หน้าทางเข้ามหาลัยจิงโจว เราอิจฉาชีวิตของพวกเด็กมหาลัยจัง แต่เราอายุเท่านี้เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นความตายอยู่เลย เรียวขานั่นเต็มไปด้วยความสดใสของวัยรุ่นจริงๆ พี่ชายคะ นี่คือรูเมทของฉัน ชื่อจางจื้อค่ะ เทียบกับผู้หญิงที่เดินผ่านไปเมื่อกี้ เป็นไงบ้างคะ ฉันจะบอกความลับให้นะ เธอเป็นนางแบบชื่อดังเลยนะคะ สสวัสดีค่ะพี่เขย ซูหวาน จางจื้อ แหม น้องหวานอย่าพูดไร้สาระสิจ๊ะ ยังไงก็เถอะ พี่สาวของเธอขอให้ฉันมาช่วย มีของอะไรที่ต้องขนบ้างล่ะ มันน่าจะมีแค่เราสามคนดังนั้น คงต้องขนสองรอบนะคะ โอเค โอเค หืม ทำไมพวกเขามาอยู่ที่นี่ล่ะ น้องหวานฉันยินว่าเธอกำลังจะย้ายหอเหรอ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะ ซิวเฟิง จางเฉิง เออ พวกนายเนี่ยนะ อ่อนแอ แข็งแรงสมชาย ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันน่ะแข็งแรงสุดๆไปเลย ใช่แล้ว พวกเราน่ะระดับท็อปของมหาลัยเลยนะ อีของของพวกผู้หญิงนี่จะอะไรเยอะแยะหนักจริงๆ จางจื้อดูจากของที่เหลือข้างบนแล้ว พวกเราจะกลับมาขนอีกรอบนะ ไม่ต้องแล้ว พี่เขยเขาขนลงมาแล้วล่ะ ขนรอบเดียวหมดเลยด้วย เอ่ออะไรวะเนี่ย ว้าว พี่เขยจัดการเสร็จภายในรอบเดียวเลย ใช่แล้ว พี่เขยสมเป็นลูกผู้ชายจริงๆ เจ๋งกว่าจางเฉิงตั้งเยอะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะ แม่งเอ้ย ไอ้เวรนี่ แค่แข็งแรงนิดหน่อยดันมาแย่งชินซะไปหมดเลย ไม่สิ เราต้องเรียกความนิยมกลับมา ในเมื่อเราขนของเสร็จเร็วตอนนี้ยังไม่มืดเลย ตอนนี้พวกเราไปเที่ยวเล่นคาสิโนจินยูกันไหม ทำให้ไอ้บ้านนอกนี้ได้เห็นสักหน่อย คาสิโนหรอ ฉันยังไม่เคยได้ไปเลยนะ ล็อบบี้ในคาสิโนจินยู สูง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  ต่ำต่ำ เมื่อไม่กี่ปีก่อนเรายังเผชิญหน้าคู่แข่งในการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยฐานะราชานักพนันอยู่เลย แต่วันนี้เรากลับมายืนอยู่ในคาสิโนเล็กๆที่ไม่มีใครให้ความสนใจ ทุกอย่างราวกับฝันไปเลยนะ อะไรกันพี่ชาย คุณมาเล่นด้วยเหรอ ไม่ดีกว่า เกมการพนันระดับนี้ไม่มีความหมายกับฉันหรอก พี่เฉิงครับ ดูการแต่งตัวของเขาสิ เสื้อผ้านั้นราคาไม่ถึงร้อยหยวนด้วยซ้ำ เขาจะเอาเงินที่ไหนมาเล่นล่ะ เขาไม่แค่แรงเท่านั้นล่ะ เขาจะเอาเงินที่หามาอย่างยากลำบากเล่นแบบนี้งั้นเหรอ คนเราต้องอยู่ตามฐานะของตัวเองแล้วนะ <laughs> อย่ามาพูดจาไร้สาระน่าพี่เขยของฉันแค่ไม่ชอบสถานที่แบบนี้ต่างหากล่ะ อย่าไปสนใจพวกเขาเลยนะคะพี่เขย ไม่เป็นไรหรอก เพราะเขายังเด็กอยู่ฉันเข้าใจ แกเป็นใครวะ ถึงมาทำตัวเป็นผู้ใหญ่แถวนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะน้องหวาน แกไม่มีโอกาสได้เข้ามาเปิดหูเปิดตาในนี้หรอก ยังจะมาปากดีอีกเหรอ พี่เขยแค่ไม่อยากจะเถียงกับนายต่างหากเลยยะ น้องสาวคนนี้สร้างจิตใจดีจริงๆ ชิ จุ๋ย ไม่มีตาเหรออีป้าเอ้ย นั่นปากเหรอที่พูดนะ เธอเป็นคนมาชนฉันเองนะ เลยอย่ามาพูดจาหยาบคายแบบนี้อีกเหรอ แล้วไง อยากจะให้ฉันขอโทษหรือไง จะบอกอะไรให้นะป้า พี่ชายของฉันน่ะ มาจากโอบาคลับเลยนะเว้ย นั่นเป็นองค์กรที่รู้จักกันทั่วจิงโจวเลยนะป้า โอ้โห นี่เกี่ยวกับโอบาคลับอีกแล้วเหรอ หืม โอบา เดี๋ยวนี้โอบาคลับไม่สั่งสอนเด็กๆของเขาเลยหรือว่าเล่นกับใครได้หรือไม่ได้ เราไม่รู้ว่าที่แห่งนี้อยู่ในความดูแลของใคร อุ๊ย โอ้ย วาย แกคิดจะทำอะไรวะ พี่เขยคะ ไม่ต้องกลัวนะซูหวาน ฉันอยู่ตรงนี้ทั้งคน บอกฉันมาว่าเมื่อกี้ใครทำอะไรเธอ เธอฉันไม่รู้ ฉัน ฉันกลัวจังเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่เขยจะจัดการให้เอง โอเคค่ะ เออ เมื่อกี้แกทำอะไรน้องฉัน ทำไมแกยังมีปัญหาเรื่องไง โอ้ย พี่ไหวครับ ไหนใครอีกแกเหรอ เออไม่ใช่ผมแน่นอนครับ ฉันไม่เชื่อแกหรอกเหรอ เฮ้ยไอหมอนี่เป็นใครกันวะ จังซนมันเป็นปีศาจชัดๆแล้วเมื่อกี้เราดันไปยั่วมันด้วย พอแค่นั้นแหละเจ้าหนุ่มเธอรู้ไหมว่ากำลังก่อเรื่องอยู่ในเขตของใคร หือเขตของใครเหรอ ตระกูลจูไงล่ะ ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาไม่กลัวโอบาครับเพราะเขามาจากตระกูลจูนี่เองนี่เป็นหนึ่งในสองตระกูลใหญ่ที่สุดในเมืองจิงโจวเลย พี่เขยคะตระกูลจูมีอิทธิพลในเมืองจิงโจวมากถ้าพี่มีเรื่องกับพวกเขาไม่น่าใช่เรื่องดีนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกในเมืองจิงโจวแห่งนี้ไม่มีใครที่ฉันต้องกลัว นี่เขาเป็น ฉันคือจูเฉียวนะ เจ้าหนุ่มนี่เป็นบ้าแล้วแน่ๆนี่เธอพร้อมจะตายแล้วล่ะเซ ใครกล้ามาสร้างปัญหาในเขตความดูแลของตระกูลจู ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วสินะ จูซู นายน้อยคะพวกมันนั่นแหละพวกมันมาจากโอบาครับค่ะ ไร้สาระชิบหายโอบาครับเนี่ยนะส่งพวกมันไปให้เฉินเหอให้หมด เฉินเหอ นี่แกคิดจะจับฉันถ่วงน้ำเหรอคราวก่อนที่มีเรื่องกับตระกูลหลินไปพ่อแกยังไม่เข็ดกันใช่ไหม โห <laughs> ต้องขอโทษนะครับเป็นเพราะปากผมไม่ดีแท้ๆนี่แน่นี่แน่ ไม่ต้องมาขอโทษฉันไปบอกพวกเธอนู้น เธอคือซูเอ่อซูหวาน คนของแกมารังแกเธอแกคิดว่าควรจะต้องทำยังไงล่ะ อะไรนะพวกแกกล้าทำอย่างนั้นเหรอ เนแน่น้อยคะพวกเราแค่ แกกล้าดียังไงไปหาเรื่องตระกูลหลิน ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวของลินลินนะ อ๋อซูหวานมาจากตระกูลหลินแล้วเธอเรียกเขาว่าพี่เขยถ้าอย่างนั้นเขาก็คือสามีของหลินซิงซุนเราดันไปอวดดีต่อหน้าเขานี่เรามันวอนหาเรื่องตายชัดๆเลย แกคงต้องหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะแต่อย่าทำให้ฉันผิดหวังละเนแน่นอนครับผม น้องหวานพาเพื่อนๆไปกินข้าวเย็นกันเถอะเรื่องพวกนี้มันทำฉันหิวจะแย่แล้ว จัดไปค่ะพี่เขย เออพี่เขยครับผม ไม่เป็นไรหรอกไปด้วยกันเถอะ น้องหวานนี่ไม่เคยบอกเรื่องที่บ้านให้เรารู้เลยนะพี่เขยครับตรงนี้มีร้านอาหารชื่อดังอยู่เดี๋ยวผมเลี้ยงเองเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ สามทุ่มคฤหาสน์ของลินชิงซุน เราดันดื่มมากไปหน่อยต้องอย่าให้ชิงซุนรู้ อ๋อแปลกจริงชิงซุนยังไม่กลับบ้านหรอ ขอโทษค่ะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เกิดอะไรขึ้นนะ ชิงซุนไม่ได้อยู่ที่บ้านเธอรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นงานเลี้ยงปาร์ตี้ของเพื่อนมหาลัยนะที่หลงเฉิงครับ โอเคขอบคุณมาก ลานจอดรถหลงเฉิงครับนี่ก็ดึกแล้วทำไมชิงซุนยังไม่ออกมาอีกนะ สุดหล่อกำลังรอเพื่อนอยู่เหรอจ๊ะ อ๋อใช่แล้วรอภรรยาอยู่ครับ สมัยนี้ไม่ค่อยมีผู้ชายดีๆแบบเธอแล้วนะเนี่ย แต่สุดหล่อมายืนรอคนเดียวแบบนี้ไม่เบื่อเหรอจ๊ะ โอ้ในที่สุดชิงซุนก็ออกมาแล้วโชคดีที่ไม่มีเรื่องอะไรนะ ภรรยาของผมออกมาแล้วกรุณาอยู่ห่างๆหน่อยครับเดี๋ยวภรรยาผมจะเข้าใจผิดได้อุ๊ย อืมอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจคนแบบเธอเลยจริงๆถ่ายได้ไหม <laughs> perfect เลยละ รูปพวกนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของชิงซุนกับจางซวนจบสิ้นลงแน่ๆทำไมนายมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันเห็นเธอออกมาข้างนอกกลับดึกเลยเป็นห่วงฉันมารับเธอกลับบ้านนะ รับฉันกลับบ้าน หลังจากที่แม่ของเราจากไปหลายปีก่อนเขาเป็นคนแรกที่พูดอย่างนี้กับเรา ชิงซุนผู้ชายคนนี้เป็นใครเหรอจ๊ะใช่ฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยนะเธอแนะนำให้เรารู้จักกับเขาหน่อยสิเขาคือ สามีของฉันเองจ้าเออ บ่ายวันต่อมา หัวหน้าครับวันนี้พวกแก๊งชิงเยมีงานเลี้ยงดูเหมือนพวกเขาจะทำการเจรจาต่อรองกับแก๊งอื่นๆครับ โอเคเข้าใจแล้ว วันนี้พวกตำรวจจับตาดูแก๊งชิงเยอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ ครั้งนี้เราต้องรู้ให้ได้ว่าคนพวกนี้เป็นกลุ่มเดียวที่มุ่งเป้ามาที่ชิงชุนหรือเปล่าและใครที่อยู่เบื้องหลังพวกมัน คุณผู้ชายต้องการรับอะไรดีคะเออเชื่อแล้วไงไม่มีเงิน เออขอโทษทีนะแต่ห้องน้ำอยู่ทางไหนหรอ มันสำหรับแขกที่มาทานอาหารค่ะคุณควรจะไปที่อื่นนะคะ อีเหมือนยังกับช้างเน่าเลย เออ โทษทีนะ ฉันกลั้นไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะไม่ไหวแล้ว ห้องน้ำอยู่ชั้นสอง ขึ้นไปเลี้ยวซ้าย ถ้าคุณเสร็จธุระแล้ว กรุณารีบออกไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับ โชคดีที่ตอนเช้าเรากินมันหวานไปเยอะมากไม่อย่างนั้นคงเข้ามาไม่ได้ง่ายๆแน่ ฮ่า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  พวกคนของโอบาคลับจะมาที่นี่เฉพาะช่วงเย็น พวกเขาต้องหาที่ที่ไม่ต้องหลบซ่อนตัวจากคนอื่น ถ้าออกไปแล้วคงยากจะกลับเข้ามาได้อีก หืม ห้องล็อกเกอร์ นั่นไง วันนี้ฉันยุ่งมาก ฉันจะกลับเข้าทีมทีหลังนะ เสียงนี้มัน เออ เราเจอใยไทเรโนซอรัสตัวเมียทุกที่แบบนี้ได้ไงเนี่ย อุ๊ย เราต้องรายงานตำแหน่งให้เธอรู้ทุกวัน ถ้าเราบอกว่าอยู่ที่นี่ เธอจะต้องมาหาเราแน่ๆเลย จางชวน นายอยู่ที่ไหน บ้านริมทะเลแถวชัยฉาง ฉันอยู่บ้านแล้ว <laughs> ฉันอยู่ตรงข้ามกับเธอนั่นละ ค้นหาให้ดีล่ะ อย่าให้คนข้างนอกเข้ามา วันนี้เป็นวันสำคัญมาก จะให้ใครเข้ามาในนี้ไม่ได้ทั้งนั้น ฮะ เหรอ ไม่มีใครซ่อนตัวในห้องล็อกเกอร์ได้หรอก คนของโอบาคลับก็มากันเร็วเหลือเกิน เราจะทำยังไงดีนะ อ่า ตู้เสื้อผ้าตรงนั้นพอที่จะซ่อนตัวได้ละ เออหวัดดีครับคุณตำรวจ บังเอิญจังเลยนะครับ ฮะ ตรวจสอบแล้วไม่มีใครอยู่ในนี้หรอกไปได้แล้ว พวกนายไปค้นหาตรงนั้นละกันวันนี้จะเกิดปัญหาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะ ไม่ต้องห่วงครับลูกพี่ แย่แล้ว ถ้าออกไปจากตรงนี้เราถูกจับตัวแน่ นี่คุณตำรวจมาอยู่ที่ภัตตาคารนี่ได้ไงกันครับ การเจรจาการระหว่างสององค์กรไม่มีทางที่จะมีเรื่องดีแน่ๆฉันจะวางใจได้ไง แต่นายบอกว่านายอยู่ที่บ้านไม่ใช่หรอ ผมเหรอครับ ผมแค่แวะมาเข้าห้องน้ำนะ พวกแกลุยเลย พวกมาเล่นสกปรกกับเรา อัดพวกแม่งเลย ดูเหมือนเธอจะเกลียดแก๊งนี้มากเลยนะเนี่ย ห้องรับรองชั้นล่างของภัตตาคาร หัวเสือดาว โอ้ย ไท่สิง แกหาเรื่องตายเองนะ เลยกง เลยกงไท่สิง หยุดเดี๋ยวนี้นะ เหรอ ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ได้วะ โอ้ เจ้าหน้าที่ฮันเองเหรอครับ ผมไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคนที่นี่นะเนี่ย ไม่ต้องแซงมาทำเป็นพูดจาดีหรอก เพราะแกทำเรื่องผิดกฎหมายมากมาย อยากจะไปที่สถานีตำรวจกับฉันไหม เจ้าหน้าที่ฮัน คุณเข้าใจผมผิดไปแล้ว วันนี้ผมก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องอะไรหรอกนะครับ ทั้งหมดนี้ผมถูกบังคับทั้งนั้น งั้นใครที่กล้ามาบังคับหัวหน้าไทซิงได้ล่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นเขาเลยกงเลยครับ เจ้าหน้าที่ฮันรู้ใช่ไหมครับ ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้นำโลกใต้ดินของเมืองจิงโจวโอบาคลับของพวกเขาไม่อนุญาตให้ทำบ่อนหรือค้ายาได้ แบบนี้พวกเราจะพัฒนาได้ไงล่ะครับผมเลยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อล้มพวกเขา จะล้มโอบาคลับของฉัน แกมีปัญหาหรือไงวะ เลยกง ฉันไม่ได้แค่จะฆ่าพวกแกทั้งหมดนะ แต่รวมถึงเมียของแกด้วย แกเองเหรอ แกคือคนที่ฆ่าเมียฉันตายเองเหรอ ลูกพี่ขอให้ผมล้างแค้นให้พี่สะใภ้เองครับ เฮ้อฆ่าฉัน ต้องฝากพ่อคุณแล้วละ เหรอ เราประมาทเกินไป นี่เขาถึงกับขอความช่วยเหลือจากคนของให้เลย นี่แกคิดว่าจะขึ้นมาแทนที่โอบาครับได้โดยการฆ่าฉัน การฆ่าแกคงไม่สนุกเท่าไหร่นะ เอาตัวเจ้าหน้าที่หันมาตรงนี้ หยุดนะ อย่าขยับ ระระวัง ฮะ อี เวรแล้ว เออ อืม เลยกงเอางี้แล้วกัน ยุบโอบาคลับไปซะแลกกับชีวิตลูกสาวของแก แกนี่มัน นี่พวกเขาเป็นพ่อลูกกันเหรอ?